สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันนี้
จ้าจ้า
ป้ากับใจดีจะพาไปดูลูกหมูนะคะ
จ้าจ้าจ้าโอ้มีงัวด้วยนุ่น กิน
ลูกหมูคลอดลูกเมื่อวานนี้อยู่ไหนเอ่ย โอ้โหคลอดเมื่อวานตัวโตแล้ว
นี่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  แข็งแรงทุกตัวเลย งุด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 
ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลูกหมู6ตัว
เฮ้ย
ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง
เฮ้ย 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 ตรงนี้ต้องตัดก่อน
หมูน้อยน่ารัก อูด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 